สวัสดีครับพบกันกับตลาดควายกระบือ ตลาดควายชมพู่บุตรเลดพี่น้อง ตลาดนัดควายชมพู่บุตรร้อยเอ็ดประจำวันที่เก้าสิงหาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์เสาร์ที่เสาร์ที่เก้าพี่น้องเวลาเจ็ดโมงสามสิบเอ็ดแล้วพี่น้อง สวยขึ้นมาแล้ว บรรยากาศซื้อขายควายเริ่มสวย
ได้ไงบ่ไปเอาไงบ่งัว
นี่ละข่อยเอาเงินน้ำ
เออเดี๋ยวข่อยจะกลับบ้าน
เวียดก็ซื้อดีอยู่พี่น้องเวียดซื้อดีอยู่ตัวผู้ตัวเมียก็หลายแล้วพี่น้อง
ไปน้ำหลานนี่ เอาเงินข่อยเอาเงินน้ำลูกแก้วแล้วข่อยจะไปทาน
แม่ได้จักบาทเนาะพอให้เนี่ย
คนฝากจับไปครับ
อ๋อเพิ่นปากจับใบเนาะโอ้แต่ว่าก็หลายตัวเนาะ
คนไปอันส่งงัวอยู่
อ๋อเพิ่นไปส่งงัวอยู่เพิ่นขายงัวเนาะ อ่ะเพิ่นก็ขายงัวอยู่พี่น้อง เมืองข้างในพี่น้องเมืองข้างใน โอ้ควายก็เริ่มบางตาแล้ว สิบสอง
ขายแล้วมั้งบ่เห็นมันไปเทียบไหม
เนี่ยสวัสดีครับ หมานไปมื้อนี่ เคยจักจะบาทนี่ ได้กล้วยมาจากบาทมื้อนี่ สี่หมื่นสองโอ้ตัวใหญ่เนาะเวียดให้หลายปานใด
คนไหนที่มื่นเจ้าหวานสวยไปสวยมาเพิ่นถอยลงอีกแล้วบ่
สี่หมื่น ว้าย
สามหมื่นก็มีละคน
โอ้ยกันเอาสี่หมื่นกันแล้วเนาะ สี่หมื่นลบวะได้ปะ
ตัวหนึ่งมันบ่ได้ขายอยู่
อ๋อ
ซื้อมาคู่กันก็เลยบ่ทันขาย
อ๋อซื้อมาคู่กันเนาะอันนี้สี่หมื่นเนาะสี่หมื่นสองเนาะ เออสี่หมื่นสองตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องควายเนื้อ เอาไปมาสวยมากเขาให้ สามหมื่นก็มีพะนะ <laughs> แต่เสาสี่หมื่นเขาให้แล้วว่าเอาเนาะ เออนี่สามหมื่นแม่สาวแม่แยกลูกวะ
กล้วยผู
ฮะอ๋อกล้วยผูใหญ่โอ้กล้วยผูใหญ่พี่น้องกล้วยแม่ไม่ได้มาบอกมันนี่ อ๋อไม่ได้แม่แม่ไม่ได้มาพะนะนี่
ไงมันแห่งเตี้ย
สี่หมื่นห้าโอ้มันเตี้ยเนาะคือคือควายแม่พี่น้องเขาว่ามันเตี้ยพะนะ กันมันกันมันสูงอีกราคาหนึ่งเนี่ยตัวเนาะ เอาเพิ่นสิขายกันอยู่พี่น้องเพิ่นสิขายกันอยู่ เจ้าบาทละพ่อนี่หมานไปมื้อนี่
บ่ครับประมาณครับ
อืมแม่ละเจ้าบาทละนี่
แม่ละหมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ
หมื่นกว่าบาทนี่ก็หมื่นกว่าบาทแยกลูกเนาะ เฮ้ยนี่แม่สาว
แม่สาว
อันนี้แม่แยก
นี่แม่แยก
หมื่นเท่าหมื่นนอนๆบ่
หมื่นห้านี่แหละครับแม่แยกลูก
โอ้หมื่นห้า แม่แยกลูกหมื่นห้า
ต่อได้
ต่อได้พะนะหมื่นห้า อืมนี่พี่น้องมีเบอร์โทรบ่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามหกเก้า
สามหกเก้า
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งอ้าวนี่พี่น้อง แม่แยกลูก สูงร้อยสี่สิบได้อยู่พี่น้องสูงร้อยสี่สิบ อันนั้นแม่สาว ตัวนี้แม่สาวแม่สาวก็กำลังงามๆพี่น้องหางกันเลยเขาพอดีๆก็เลยสนใจก็โทรมาหาเพิ่นพี่น้อง โทรหาเพิ่นค่อยๆๆผมจะส่งก็เว้ากันไปเว้ากันยาวๆเลยพี่น้อง โทรก็ถามเพิ่นไป โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ก็สูงร้อยสี่ได้อยู่หรอกพี่น้อง หน้าก็ใหญ่ดีอยู่ โอ้ตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องงามอยู่ ตัวผู้พี่น้องอันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้งามดีอยู่ ตัวผู้ใหญ่ดีอยู่ คนก็เริ่มซื้อขายกันเบิดแล้วล่ะพี่น้องงัวควายก็เหลือหน่อย พันต่อไป เวียดก็ซื้อก็ขีดก็กาไปแล้วหมานไปครับหมานไปมื้อนี้
บ่ครับ มาหาซื้อ
ได้ไปว่าท่านได้อยู่
บ่ครับครับ
เรื่องได้ว่าแพง ผู้เพิ่นขายยังว่าเพิ่นขายถืออยู่
ขายถืออยู่ผู้ไปเอาไปบ่ได้
เอาไปบ่ได้เขาต้องเอาไปต่อเนาะ
ครับ
เอาไปต่อเอาไปบ่ได้ขนาด <laughs> เอาไปต่อไปบ่ได้แพงผู้ขายขายง่ายเลยพุ่นนี่ นี่ไหนเดี๋ยวของเพิ่นว่ะ
เอารุ่นหกได้ไป
อ่า
โอ้ตัวนี้มันก็บ่ฮอดตัวนั้น
เขาให้สามพันนี่ตัวเนี่ย
อ่า
เขาให้สามพัน
ตัวนี้สามพันบ่ขาด
แต่ว่านี่ว่ายกไปกันมาแล้วแล้วซื่อเดี๋ยวเมียไปส่งตัวโย่นี่
จะบาทโค้มเลยจักบาทล่ะ
ขายของไปซื้อ
โค้มเลยจักบาทล่ะ
บ่มัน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 ผมขายแม่แล้วเหลือลูกมัน
โอ้เดี๋ยวลูก
เออ
อ๋อเดี๋ยวลูกเอาทั้งสอง
เอาแล้ว
เอาเหลือแต่ลูกใช่เพิ่นหลายไปได้ล่ะลูก
เพิ่นให้เพิ่นหลอดหกพัน
หลอดหกพันกับห้าพันตัวตัว <laughs> นี่ขายห้าพันอยู่นะตัวละตัวผู้ ตัวละห้าพัน แม่นี่ขายแล้วเนาะ ขายแล้วเหลือแต่ลูก ราคาหกพันของพอข้อง อืม ข้างในก็ออกอาวุธกันมานึ่งมาเน็ตอยู่ โอ้เดี๋ยวตัวนี้หน่อยนี่ตัวละจักบาทเอง
ตัวไหนจ้ะ
มูนี่ของเจ้าวะ
แม่
ตัวจักบาทอ่ะ
ตัวนี้ว่า หาพันหา
ห้าพันห้าตัวนี้ดิ
ตัวนี้ว่าเจ็ดพัน
เจ็ดพันตัวน้อยอีก โอ้มีแต่ตัวผู้วัดมันบ่นี่
อันนี้ตัวแม่
เอาตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้ ตัวเมียหลายไปได้แม่นี่ แม่นี่หลายไปไหน
น้องเนี่ยหูจากราคาผู้ไปซื้อให้เนี่ย
อ๋อผู้ไปซื้อผู้ท่านบอกนี่เอาจังโทรเพิ่นมาไปเอาเบอร์โทรมาเนี่ย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสามสามโทรเข้ามาพี่น้องโทรกันมา นี่ของซื้อของขายจะไปซื้อใส่อารมณ์พะนะ ขายได้ก็ขายขายบ่ได้ก็ว่าขายพะนะ เอา นี่เฮ้ย เฮ้ยเอาแม่ว่า พอยอดแล้วใจดีเด้ ไม่ได้พอยอดอีปล่อยเพิ่นหลายไปเลย มันประหยัดจักบาท
สองตัวมันก็บาทเนาะ
อืมนั่นนั่นนั่นเอาเอาไปดึงแกนแล้วขาย <laughs> ประหยัดแล้วก็สิขายอยู่พี่น้อง
วัน เมื่อวานเบิดสี่พันเขาเซเว่นน่ะ
เนี่ย
หมดแนวซื้อซื้อหอดถุงขยะ
เนี่ย
ร่วมแรกๆขึ้นเขา
เออเออเออ
เขาอีหลีเด้
เออ เป็นอย่างยังไปซื้อถุง
บ่บ่ก็
เออพอสมพร
อันว่าซื้อถุงย่างกับถุงย่างรวดเขาบ่
บ่อีหลีไปบ่บ่เชื่อ
<laughs>
คือข่อยต้องการแลกเงินแม่ใช่
อย่าว่าอย่าว่าถุงขยะแต่ว่าติ
ถุงขยะถุงละสี่สิบซื้อสองถุงแปดสิบ
มันแม่นบ่ได้ดิ
ขายเจ้าหมื่นหนึ่ง
พอสมพรเก่งสิกล้าซื้อถุงขยะน้อย <laughs> พอสมพร โอ้ควายก็หลายอยู่นะ
ย่างหาหม่องซื้อ
อืม ประหยัดแล้วก็สิขายอยู่พี่น้อง จักบาทแล้วพ่อนี่แม่นี่ ฮะ
พันครับ
สามหมื่นพัน แม่แยกลูกวะ ไม่แยกให้ลูกมัน หอมแม่ควายเนื้อขายน้ำเนื้อนี่เป็นขายน้ำเนื้อพี่น้อง ฮะ โอ้ตัวใหญ่เนาะ มันไปมื้อนี่ได้มากตัว
ได้มาสามตัว
สามตัว นี่เบอร์โทรป่ะครับ ไม่มีเนาะเห็นบ่ได้ถือเบอร์โทรมานำพี่น้อง เวียดก็ซื้อคักซื้อแน่น้องเอ้ยควายก็เริ่มเบิดเริ่มยังไป เออส่วนมากห้อยเพิ่นเอาแต่ตัวผู้มาขายพี่น้องมันก็เลยตัวเมียบ่มี ขายแต่ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้นี่ก็ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้ แม่ลูกก็อยากหายากเล็กน้อยพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ดี
เอา
โอ้ตัวละจักบาทล่ะครับนี่ ไม่พอให้
ตัวละ สามหมื่นห้า
เนี่ยตัวผู้อ่ะ
ตัวแม่หมด
โอ้แม่ทั้งสามอ่ะ สามหมื่นห้าเบิดเนี่ย ตัวละสามหมื่นห้าปื๊ดตัวใหญ่ดีพี่น้องสูงร้อยห้าเลยสี่สี่บวกเนาะ
ตัวละ ที่ขึ้น
สี่ขึ้นเบิดนี่สามตัวนี่สี่ขึ้นเบิดเลยนี่ ตัวละสามหมื่นห้าโอ้ตัวใหญ่ดิ
ท้องสองแม่
ท้องแม่ใดก็แม่ใด แม่นี่ก็แม่นี่แม่นี่แม่นี่แม่สาวแม่นี่ท้องท้องผสมยังไงพอ
แม่ แม่ลูกกัน
ผสมยังไง
ผมเบิ่นเบิ่นคำลั่น
เบิ่นตัวนี้เบิ่มพันล้านป่ะตัวนี้เด้
คือกัน
คือกันเบิ่มพันล้านได้รู้จักตัวแม่นี่
ได้สามตัว
ได้สามตัวป่ะนะ
ตัวหนึ่งเขาไปมา
อืมอืมอืมตัวนี้ได้สามตัวมีเบอร์ป่ะครับพอ
บัดบ่มีเบอร์โทรเลยเออ
จำเบอร์บ่ได้เนาะ จำเบอร์บ่ได้นะน้องจำเบอร์บ่ได้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องโอ้ตัวใหญ่ดีอยู่ เราจำเบอร์บ่ได้ ตัวใหญ่ นี่ก็เรียบร้อยแล้วเช็คพวดพวดแล้ว โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะ ควายก็เริ่มเบิดไปพี่น้องมันก็บ่มีละบ่มีสินี่ละ นี่ก็มีแต่เพิ่นสิเอาขึ้นรถขึ้นลาไป เอาตลาดควายชมพู่บุตรเลดก็เนื้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อสวัสดีครับ